สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พามาส้มแข่วกินบักยมจ้าอ้าวบักยมจ้ะไปซื้อมาแต่ตลาดจ้ายี่สิบบาทนี่ละได้ซ้ำนี่ละอืม มึงก่อนนะกินกับอัน ผงผงนัว อืม นี่ก็รสดี ไปสิเถอะ อืม มันประจับเลยตัวเนี่ย อืม อืม สม สมคักสมเนี่ย ปาด อุบาทอุปโลกเปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่ ดันบริเฮ็ดอัน เจียวหวานมาบัดที่นี่ เอาแต่รสดีมาอย่างเดียวอืม คักบ่บาดที่นี่ อืม อืม ปาด ส้มแข่วคัก อย่าหาเล่นน้ำมันได้แม่ บักยมแม่ บักยม แปด อิหยังลูก มากินบักยมนะแม่มา อืม บ่เปรี้ยว หวานตาซื่อๆ หืม พี่ กฐิน กฐินจ้ะ นี่คือกฐิน อืม กฐินจ้ะ กฐินที่จริงใจ แก้สม เอามันขึ้นล้อบัดอ่ะ อืมอย่าจื้อบัด สมดีหลาย